สวัสดีครับ เสียงที่ท่านได้ยินได้ฟังอยู่ในขณะนี้ครับ เป็นเสียงของผม นิติภูมิธนัทมิ่งรุจิลาลัยครับ จากคอลัมน์เปิดฟ้าส่องโลก ซึ่งเป็นคอลัมน์ในหน้าสอง ของหนังสือพิมพ์แบบไทยรัฐครับ แล้วก็คอลัมน์ที่พูดจาในวันนี้นะครับ เป็นคอลัมน์ที่ลงไปเมื่อวันที่ 3 เดือนกันยายนคริสต์ศักราช 2024 เรื่องที่ผมรับใช้ในวันนี้ เป็นเรื่องอูเครน ยึดกูรุสก์เพื่อหวังจะเจรจาแบบสันติภาพ หลายคนนี่นะครับ ก็อาจจะพูดคำว่าครูดอะไรบ้างนะ แต่ถ้าที่ผมแอบไปได้ยินเขาพูดกัน เมืองที่อูเครนเข้าไปยึดนี่นะครับเขาเรียกเมืองว่าเมืองกูสก์ ท่านทั้งหลายครับ คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยนะมาบ่นกับผมว่า ไม่เข้าใจเซเลนสกี้ประธานาธิบดีครองทางแบบอูเครนครับ เป็นประธานาธิบดีวัยละอ่อน ที่ไปถล่มรัสเซียเนี่ยนะครับ เอาโดรนเข้าไปอะไรเข้าไปเนี่ยนะ ไปถล่มเมืองกูร์สก์ แล้วที่เขาไปยึดเนี่ยนะครับ หลายคนก็บอกว่าโอ้นิติภูมิรัสเซียเนี่ยแย่แล้ว ผมอยากจะเรียนว่าเมืองที่อูเครนเข้าไปเนี่ย เป็นเมืองเล็กๆ ชื่อกูร์สก์ แล้วก็เป็นเมืองที่ไม่มีประโยชน์อะไรมากมายเลยนะครับ ไม่ใช่เมืองยุทธศาสตร์หลัก ที่จะทำให้แพ้ หรือว่าชนะแบบสงครามนะครับ แล้วก็แปลกใจ ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่ารัสเซียนั้นนะ ไม่ยอมให้ตนเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำแต่เพียงอย่างเดียว แต่ว่าเซเลนสกี้เนี่ย ก็ยังเข้าไปถล่มยังเข้าไปยึด หลายท่านก็ถามผมว่าแล้วเข้าไปทำไม พอเข้าไปถล่มเมืองกูร์สก์เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็โดนรัสเซียส่งโดรนส่งขีปนาวุธมาถล่มกลับ นายเซเลนสกี้เนี่ยนะครับ ก็ไปโม้กับทางตะวันตกว่า โดรนที่รัสเซีย ส่งมาถล่มอูเครนนั้นนะครับทำงานแบบไม่ได้ผล กองทัพอากาศของอูเครนทำลายขีปนาวุธที่ถูกปล่อยมาจากหลายแคว้นของทางรัสเซียทำลายโดรนรัสเซีย จนบานเบอะเยอะแยะตะแปะไก่ นายเซเลนสกี้โม้ว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศของทางอูเครน ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากถึงมากที่สุดในโลกโลกามหาพิภพในจักรวาลเนี่ยพร้อมทั้งบอกว่า ชาติที่ก่ออาชญากรรม ต่อมนุษยชาติอย่างรัสเซียจะต้องได้รับการโต้ตอบอย่างสาสมรมควันมันมืออย่างที่อูเครนโต้ตอบไปนี่แหละครับ อาจารย์ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศท่านหนึ่งถามผมว่า เฮ้ผมมองการที่อูเครนเข้าไปโจมตีแคว้นกูรุสยังไง ผมก็ตอบไปอย่างคนมีความรู้น้อยได้สถานะนะครับ ผมบอกว่าโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย นั่นหมายความว่านายเซเลนสกี้ต้องการที่จะเจรจา แต่คนจะเจรจากันนี่นะครับ มันก็ต้องมีอะไรอยู่ในมือ พร้อมที่จะแลกเปลี่ยนนะครับไม่ใช่เป็นการเจรจาที่เสียเปรียบเงียบหอยไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็นการเจรจาที่เสียเปรียบเงียบหงอย นายเซเลนสกี้เนี่ยนะครับต้องการสร้างความชอบธรรม ที่จะตะโกนก้องร้องบอกชาวโลกว่า พี่น้องชาวโลกทั้งหลาย ข้าพเจ้าเจรจาแล้วนะครับและในการที่ข้าพเจ้าเจรจากับรัสเซียเนี่ย ข้าพเจ้าก็จะเมตตากรุณาอนุเคราะห์ คืนแผ่นดินให้กับรัสเซีย ที่ข้าพเจ้ายึดมานั่นหมายความว่าคืนแคว้นกูร์สก์นี่นะครับแล้วก็ในทางกลับกันท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าเซเลนสกี้ก็อยากจะให้ชาวโลกช่วยเป็นพยาน ว่าให้รัสเซีย คืนแผ่นดินที่ยึดจากอูเครนกลับมาให้อูเครนเหมือนเดิม ก็มาแลกกันอย่างนี้เนี่ยครับ นี่เป็นเหตุผล ที่ว่าทำไมเซเลนสกี้จึงเข้าไปโจมตีรัสเซีย แล้วถ้าประเมินกันยังไม่มีอคตินะครับอยากจะเรียนท่านที่เคารพครับ ว่ารบกันยังไง จะนานแค่ไหน อูเครน ไม่มีทางชนะรัสเซีย ขนาดสหรัฐและนาโต้เนี่ยนะครับ อยู่เบื้องหลังกองทัพอูเครนมาตลอดเวลานี่นะครับ ก็ยังหืดขึ้นคอและอยากจะเรียนครับ ว่าสหรัฐและนาโต้เนี่ยนะ ก็อยากจะรบกับรัสเซียเนี่ยจนใจจะขาดร้อนๆแต่ทว่า ใจไม่ถึงครับ ไม่กล้าเปิดหน้ารบครับ ก็จึงใช้ให้ไอ้ปื๊ดไปรบแทน ไอ้ปื๊ดที่ว่านี่ก็คือนายเซเลนสกี้ นายเซเลนสกี้เนี่ยนะครับก็สู้สุดลิ่มทิ่มประตูหนูผีเลยนะครับ โดยไม่สนใจว่าบ้านเรือนประชาชนคนอูเครน จะพังเละตุ้มเป๊ะยังไง หลังจากที่ยึดกูร์สก์ได้ไปแล้วนี่นะครับ วันที่ 27 สิงหาคมพุทธศักราช 2567 หรือว่าคริสต์ศักราช 2024 เซเลนสกี้ ก็ไปโม้กับประชาคมโลกว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายสงครามรัสเซีย กับอูเครนจะต้องจบสงบลงอย่างแน่แช่แป้ง ไม่มีทางเป็นอื่น ลักษณะการพูดของเซเลนสกี้ มีความมั่นใจว่า ในอนาคตอันใกล้ รัสเซียจะต้องเอาผ้าขาวมาปู เอาหัวหมูมาวางเอาธูป9ดอกมาจุดแล้วนายปูติน จะต้องนั่งยองๆประคองมือไหว้ ถือดอกบัวพร้อมกับพูดกับเซเลนสกี้ว่า ข้าพเจ้าปูตินข้าพเจ้ามาขอความเมตตากรุณาอนุเคราะห์จากท่านเซเลนสกี้ช่วยโปรดเจรจากับรัสเซียด้วยเถิด ท่านเคารพครับหัวใจสำคัญของแผนการยึดแคว้นกูร์สก์ ของอูเครนก็คือว่า อูเครน ต้องการที่จะบีบรัสเซียให้มาคุกเข่ายอมเจรจา ย้อนหลังกลับไปครับเมื่อเดือนมิถุนายนแบบที่ผ่านมานี่นะครับคริสต์ศักราช 2024 มีการประชุมซัมมิตสันติภาพที่สวิตเซอร์แลนด์แดนวิไลนี่ คุณประชุมสันติภาพ แต่ปรากฏว่าไม่ได้เชิญคู่เจรจาไป คือประชุมแผนสันติภาพบอคอแตกยังไงไม่ทราบนะแต่ไม่ได้เชิญรัสเซียแบบไปเข้าร่วม ตอนนั้นก็คนก็บ่นกันทั้งโลกครับ บอกเจรจาอย่างนี้มันจะสงบยังไง พอมาคราวนี้นะครับนายเซเลนสกี้ก็พูดว่า ข้าพเจ้าหวังว่า ในเวทีสมัชชาใหญ่สหประชาชาติ เราชาวอูเครน ชาวโลก ชาวกาแล็กซี่ ชาววิศวะโลกานุโลก ชาวจักรวาลทั้งหลาย จะเมตตากรุณาให้รัสเซียเข้ามามีส่วนร่วมด้วย ดีไหมปูติน ลักษณะท่าทางของเซเลนสกี้ก็เป็นแบบที่ผมพูดนี่แหละครับ ไม่ทราบว่าท่านที่เคารพเคยได้ยินชื่อนายเซเลเกลาฟรอฟไหมครับนายคนนี้นะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหพันธรัฐรัสเซีย แกพูดว่าการที่อูเครนโจมตีแคว้นกูร์สก์ตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคม คศ 2024 นั่นนะทำให้การเจรจาสงบศึกเป็นไปไม่ได้ พอพูดอย่างนี้นะครับนายเซเลนสกี้ก็หลิวตา ยกมือเกาหัวแกรกๆ แล้วก็พูดว่าอย่าลืมนะพี่รัสเซีย ตอนนี้อูเครนยึดแคว้นกูร์สก์ของท่านเอาไว้แล้ว ซึ่งมีพื้นที่มากกว่า 1,200 ตารางกิโลเมตร ท่านที่เคารพครับ ผมเดินทางไปอูเครนครั้งแรกในชีวิตนะครับ เมื่อเดือนกันยายน คริสต์ศักราช 1991 ปีนี้คริสต์ศักราช 2024 นั่นหมายความว่า 33 ปีที่แล้วครับ ครบ 33 ปีพอดี แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็เดินทางไปอูเครนบ่อยๆ ไปมากมายหลายครั้งมากนะครับ ผมอยากจะเรียนว่าอูเครนเนี่ยนะครับ เป็นดินแดนแผ่นปฐพีในฝันของคนทำการเกษตรสำหรับผมนิติภูมิธนัทมิ่งรุจิราลัยนะครับ ผมอยากจะเรียนว่า ดินในโลกนี้ที่เดินทางมาเกือบจะ100ประเทศหรือมากกว่า100ประเทศเนี่ยนะครับ ดินในประเทศอูเครนเป็นดินสีดำที่เรียกว่าโชรนุยเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์มากครับ โยนอะไรลงไปก็ขึ้นครับ แม้แต่ฟักทองนี่โยนไปไม่ต้องดูแลแล้วครับ มันงอกขึ้นมานี่ลูกเท่ากับยางรถยนต์ เป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ข้าวโพดข้าวพวกอะไรเนี่ยนะครับ โอ้เป็นผลผลิตที่ดีมากๆนะครับ บ้านเมืองก็สวยงาม แล้วที่สำคัญก็คือว่า คนอูเครนก็ฉลาดปราดเปรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของแบบโปรแกรมเมอร์นะครับ นี่เก่งมากๆทีเดียวนะ แต่หลังจากที่นายเซเลนสกี้เนี่ยนำอูเครนเข้าสู่สงครามบ้านเมืองก็ชิบหายวายป่วง โครงสร้างพื้นฐานของประเทศก็พังเละเทะ ใจผมคิดนะครับ ว่ารัสเซีย ไม่น่าจะอยากเจรจากับนายเซเลนสกี้แล้ว สิ่งที่รัสเซียกำลังกดดันอยู่ก็คือว่า ให้อูเครน มีการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย เพราะว่าวาระของนายเซเลนสกี้ ที่เป็นประธานาธิบดีเนี่ยมันหมดไปแล้ว ของรัสเซียก็หมดไปแล้ว รัสเซียหมดไปก็มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีใหม่ได้นายปูตินกลับมาเหมือนเดิม แต่ทางอูเครนหมดไปนายเซเลนสกี้ไม่ยอมแบบเลือกตั้งใหม่ ก็ไปขอทางอเมริกา ไปขอทางอังกฤษกับนาโต้ว่า อย่าให้มีการเลือกตั้งเลย กำลังมีการรบพุ่งกัน ข้าพเจ้า นายเซเลนสกี้ ขอช่วยสากล ขอช่วยสหรัฐและก็นาโต้ไปเรื่อยเปื่อยอย่างนี้ก่อน ที่รัสเซียอยากให้มีการเลือกตั้งประธานาธิบดี เพราะรัสเซีย มีความเชื่อว่า ประชาชนคนอูเครน ไม่น่าอยากจะเลือกนายเซเลนสกี้เข้ามาอีกแล้ว แล้วถ้าประธานาธิบดีอูเครน ไม่ใช่เซเลนสกี้ ท่านทั้งหลายครับสงครามก็มีโอกาสที่จะสงบจบลง เรื่องอย่างนี้เราต้อง wait and see เราต้องคอยติดตามถามข่าวสงครามรัสเซียอูเครนว่าจะจบลงตรงไหนอย่างไรสำหรับวันนี้ผมนิติภูมิธนัทมิ่งรุจิลาลัยขออนุญาตกล่าวคำว่านิทราราตรีสวัสดิ์ลาไปก่อนครับลาไปแล้วครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับลาไปแล้วครับ